สวัสดีครับผมออฟดีไซน์นะครับออกแบบวิธีคิดลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิด วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 26 นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับผม ในวันนี้ผมออฟ ในฐานะแอดมิน ที่ทำคลิปเกี่ยวกับพาคนเลิกพนัน ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนนะครับ ขอให้ FC ทุกๆคน ที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกันทุกๆคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนและที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เลิกพนันได้กันทุกๆคนนะครับ แล้ววันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งหมดจากพนันสล็อต ไฮโลไทยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวคร่าวๆหรือไตเติ้ล ก่อนเข้าคลิปไปพร้อมๆกันนะครับผม วันนี้จะนำเสนอ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อน ตัวเองนั้นเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม และที่สำคัญเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเลย ตั้งใจทำหน้าที่การงาน จนเป็นที่รักของเพื่อนๆและหัวหน้างาน จนในวันหนึ่ง ชีวิตได้พลิกผัน ต้องได้มารู้จักพนันและติดสล็อตไฮโลไทย เรื่องราวของน้องเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในช่องออฟดีไซน์ไปพร้อมๆกันครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อเวอายุ 39 ปีครับ ทำงานในจังหวัดชลบุรีครับเงินเดือน 15,000 บาท มีอาชีพเสริมคือขับวินครับ ผมติดพนันสล็อตไฮโลไทยครับ เล่นได้1 ปีแล้วครับ เริ่มเลยครับพี่อ๊อฟ ผมในเมื่อก่อนเป็นคนดีคนหนึ่งครับ ขยันทำงานเป็นที่รักของหัวหน้างาน และเพื่อนๆครับ เหล้าเบียร์บุหรี่ผมไม่ยุ่งเกี่ยวเลยครับ และที่สำคัญผมเคยบวชเรียนมาก่อนครับ ได้มหาเปรียญด้วยครับบวชตั้งแต่จบป.6 ครับ เรียนนักธรรมบาลี6 ปีครับสอบได้เปรียญธรรม7ประโยคโอ้โหคือไม่ตกเลยนะครับสอบได้ตั้งแต่เป็นสามเณร ตอนนั้นผมหวังจะเป็นนาคหลวงเพราะเหลือแค่2ขั้นเอง จะสำเร็จชั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ แต่ก็ต้องมีเหตุได้ลาสิกขาออกมาครับ เพราะแม่ป่วย ไม่มีใครดูแลน้องครับ และพอได้มาทำงานในจังหวัดชลบุรี ก็ได้มารู้จักคนมากมาย และก็มีแฟน ดูใจกันมา1 ปี สุดท้ายก็ได้แต่งงาน สร้างฐานะด้วยกันมาเรื่อยๆ แต่ก็อย่างว่าครับพี่อ๊อฟผมไปอยู่ในหมู่ของนักเล่นพนัน ก็มีโอกาสล่อแหลมต่อการชักชวน และแนะนำให้เล่นการพนัน และมันก็พลาดเสียท่าจนได้ครับ คือในปี 2566 ช่วงประมาณเดือนมีนาคม ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งเล่นพนันไฮโลบวกมา 5,000 บาท และเขาก็ถอนได้จริง และเขาก็ชวนผม ผมจึงมีความคิดว่า ถ้าเราลองลงทุนสัก 100 ถึง 200 ดู อาจจะพอมีกำไร หรือลุ้นมีเงินเหมือนเพื่อนๆ ถ้าเสียก็จะหยุดเลยอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อได้การแล้วก็ได้ให้เพื่อนส่งลิงก์ให้ และก็ได้ทำการสมัครครับ เติมเงินเข้าไปครั้งแรก แทงอะไรไม่เป็นเลย เพื่อนก็สอนครับ รู้แค่สูงกับต่ำ นอกนั้นไม่รู้เลยครับ ผมลงต่ำ 20 บาท ไฮโลออกต่ำ บวกมา 20 ตาต่อไปลงสูง 20 ไฮโลออกสูง บวกมา 40 และก็ได้ลงต่ำอีก 2 ตาถูกหมดเลยครับ จนบวกมา 80 บาท ลงสูง 20 บาท ไฮโลออกสูง บวก 100 บาท แทง 5 ตาถูกหมดเลยครับ และก็ได้ถอนออกมาครับ ดีใจมาก ได้เงินจากเว็บพนัน 100 บาท แล้วก็ได้ไปขับวินต่อ ได้2ทางเลยครับพี่อ๊อฟ และหลังจากเดือนมีนาคมมาเลย ผมก็ได้เข้าไปอยู่กับเพื่อนๆวงเล็บเพื่อนที่เล่นพนันนะครับ ผมเป็นคนมักน้อย ได้กำไร100ถอนเลยครับ เล่นอย่างมีสติไม่ถลำลึก มีระบบจัดการที่ดีมากครับ จนผมไม่เคยมีความคิด ที่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเสีย หรือหมดกับพนันออนไลน์เลยครับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งมีทักษะ เริ่มโต๊ดขยับจากเอาแค่วันละ100 บาท มาเป็น300ถึง500 บาทต่อวัน เห็นไหมครับ ไอ้กำไรที่จะเอาวันละนิดวันละหน่อยในครั้งก่อนเนี่ย มันไม่มีแล้ว เพราะเราเก่งแล้ว เราคิดว่าเราต้องได้กำไรมากกว่านี้ ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ คุณเชื่อผมเถอะ ใหม่ๆมันก็เหมือนพวกเราทุกคนนี่แหละ แทงบาคาร่าไม้ละ20ไม้ละ50หรือสล็อตปั่นเบ็ดละบาท2บาทเอากำไรแค่100-200ก็พอ แต่ทำไมทุกวันนี้ เราถึงปั่นเบ็ดละ100-200หรือเบ็ดละพัน บาคาร่าเหมือนกัน ลงไม้ละ 5,000 ไม้ละหมื่นเลย ต้องระวังให้ดีนะครับ การที่เราอยู่กับความเสี่ยงไปนานๆมันจะทำให้ใจของเราเนี่ยใหญ่ไปด้วยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็เล่นจนหมดบัญชีนะครับโดยรวมมันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ต่อเลยนะครับและก็ได้กำไรมาโดยตลอด เล่นมาหลายเดือนจนมีกำไรจากพนันและขับวินด้วย รวมเป็นเงิน 80,000 กว่าบาท นี่ไงครับนี่คือภาพจำดีๆเลยนะครับ และผมจำได้อย่างแม่นยำเลยครับ เข้าเดือนตุลาคมผมเติมเงินเข้าไปเล่นปกติ ไฮโลออกแต่11ผมเป็นคนไม่ชอบแทง5เช่น5ต่ำ5สูงแต่วันนั้นไฮโลออกแต่5จริงๆครับ เติมเงินเข้าไป4ครั้งครั้งละ 2,500 บาทวงเล็บก็คือ 10,000 บาทนะครับ เล่น3ชั่วโมงหมด 10,000 เครียดครับเพราะเสียเยอะมาก ครั้งแรกเลย และก็ได้หยุด พอวันต่อมา กะจะเล่นเพื่อตามทุนกลับมาบ้างกะว่าถ้าวันนี้ไฮโลมาแต่5ก็จะเต็ง5หรือวัดกันที่5สูง5ต่ำไปเลย แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่อ๊อฟเหมือนมันรู้ครับ พอผมลงเดิมพันไปก็ออกสวนครับ หรือไม่ก็มีถูกบ้างครับก็คือได้กินบ้าง แต่ก็ขาดทุนครับ เพราะผิดมากกว่าถูกครับจนวันนั้นผมโอนเงินไปหลายครั้งมาก รู้อีกทีก็เสียไป 25,000 บาทแล้วครับ2วันโดนไป 35,000 บาทแล้วก็ได้หยุด ได้แต่นอนคิดทุกคืน จะเอายังไงดีจะสู้ต่อหรือพอแค่นี้ พอวันต่อมาเห็นเพื่อนเล่น ก็เล่นกับเขา ในช่วงที่ทำงานก็เล่นเล่นเลิกเลิกไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย แต่พอเลิกงานนั่นนะสิครับ จัดหนักเลย วินก็ไม่ไปขับแล้วหาเงินจากเว็บมันง่ายกว่า รีบเติมเงินเข้าไป แรกๆก็เหมือนจะดี เดี๋ยวได้เดี๋ยวเสีย แต่พอเล่นไปเล่นมาผมหมดครับ ไม่ยอมเติมเงินเข้าไปใหม่ และก็หมดอีก ผมเล่นจนถึง สองทุ่มครึ่ง เสียไป 20,000 บาทครับ และก็ได้หยุด และก็ได้กลับไปบ้านทำตัวปกติ แต่นอนไม่ค่อยหลับเลยครับ เพราะเสียดายเงินที่เสียไปครับ อยากแต่จะเอาชนะอย่างเดียว การบวชเรียนไม่ช่วยอะไรผมเลยครับ และในทุกๆวัน ผมก็ทำตัวแบบนี้แหละครับพี่อ๊อฟ เลิกงานมาก็แทงไฮโล เสียก็กลับบ้าน จนกลางเดือนพฤศจิกายน เงินในบัญชีก็หมด เงินที่วิ่งวินก็หมด ไม่เหลือเลย เครียดครับ ขี้เกียจรอเงินเดือนครับ ก็ได้ไปกู้พี่เขามา 10,000 บาท ก็คือดอก10%นะครับ ได้เงินมาก็เอามาเล่นสล็อตไฮโลไทยจนหมด และหนักสุดเลย ได้เอาเล่มรถไปจำจอดครับ ที่เมืองไทยลิสซิ่งนะครับ ได้เงินมา 35,000 บาท พอได้เงินมาก็เอามาเล่นจนหมด พอหมดแล้วก็อยากตามทุนต่อครับ เริ่มหาช่องทางแล้วครับ จนประมาณต้นเดือนธันวาคม ได้ไปยืมเงินหัวหน้างานมา 20,000 โกหกเขาว่าจะรีบไปทำธุระครับ หัวหน้าก็หลงเชื่อครับ เพราะเห็นผมเป็นคนดี ตั้งใจทำงาน และผมก็นำเงิน 20,000 มาเล่นไฮโลจนหมด และหลังจากนั้นผมก็เครียดซึมเศร้าทำงานเหม่อลอย จนหัวหน้างานถึงได้รู้ว่าที่ผมเป็นแบบนี้ เพราะติดพนันไฮโล และหัวหน้างานของผมเขาจึงตัดสินใจไลน์ไปบอกกับแฟนของผมว่าให้ดูผมดีๆหน่อย เหมือนจะติดการพนันในช่วงนี้ และในวันหนึ่ง ผมได้กลับบ้านไป เมียของผมก็ได้ถามถึงเงินเก็บและเงินที่วิ่งวินบางส่วน ผมก็ตอบแบบโกหกครับ จนเขาจี้ถามและในที่สุด ผมก็ยอมรับสารภาพครับว่าติดพนันไฮโล จนเป็นหนี้เขาประมาณ 65,000 พอแฟนรู้เขาก็เสียใจมาก แอบคิดว่าผมเป็นคนดีมาโดยตลอด ไม่น่าจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาในชีวิตของผมได้ ตัวของผมเองก็เสียใจครับพี่อ๊อฟ บวชเรียนก็บวชรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังเล่นคิดแล้วก็เสียใจครับ ทุกวันนี้เงินเดือนออกมาก็ใช้หนี้เขาไปครับ ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับพี่อ๊อฟและจะตั้งใจกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ ในปีใหม่นี้ให้ได้ครับ จะพยายามครับ จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ตัวของน้องเองในตอนนี้ก็เสียใจนะครับเสียใจกับการกระทำของตนเองแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง คือตัวของน้องเองเนี่ย เคยเป็นที่รักของหัวหน้างาน แล้วก็แฟน แทบจะไม่มีเรื่องที่ผิดพลาดเลย แต่ก็อย่างว่านะครับเหมือนที่ผมบอก คนเราจะดีขนาดไหน จะรวยขนาดไหน ถ้าติดพนันออนไลน์เนี่ย ล้วนแล้วเป็นเหมือนกันหมด ก็คืออะไร โกหกเก่ง กับเป็นหนี้เป็นสินอย่างแน่นอน ใครที่ไม่เลิกเล่นพนัน จะต้องได้สองสิ่งนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราพยายามเลิกพนันวันต่อวันนะครับ ใครที่ยังไม่มั่นใจในใจของตัวเองในการกระทำของตัวเอง โอนเงินในบัญชีของตัวเองไปให้แฟนของเราจัดการไปให้ใครก็ได้ที่เขาสามารถว่าเราได้ที่เขาเอาเราอยู่นั่นแหละเอาอย่างง่ายๆเราอาจจะทรมาน เราอาจจะลำบาก วงเล็บในเรื่องการใช้เงิน แต่อย่าลืมนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราไม่เสีย เราไม่ได้โอนออกไป ใครจะเล่นได้ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวไปวัดกัน ในปีหน้าเลยคือปี2569ใครจะมีเงินมากกว่ากัน ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเลิกพนันวันต่อวันพวกเราต้องได้อะไรมากกว่า คนไหนที่เล่นในทุกวันเนี่ย ไม่ถึงปี2569หรอก จะต้องหมดอย่างแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นพนันออนไลน์ มันต้องกินเราแบบอะไร แบบออนไลน์เหมือนกันแต่เรานะครับทำงาน เป็นชั่วโมง ตั้ง8ชั่วโมงกว่าจะได้เงินเขาและที่สำคัญก็คือ30วันกว่าเงินจะออกแล้วถ้าเราเสียทุกวันเนี่ยมันจะหนักขนาดไหน ขอให้เราคิดถึงในจุดนี้ด้วยนะครับมีเงินอยู่ในตัว ก็พร้อมที่จะใช้เงินของเรานะครับอย่าอยากได้เงินคนอื่นเขาวงเล็บ เงินจากการพนันอย่าโลภอย่าอยากได้จนเกินเหตุโลภมากแล้วก็ลาภหายนะครับ บทเรียนหรืออุทาหรณ์ก็มีในปี2567แต่ปีนี้เป็นปี2568เราต้องไม่เสีย เราต้องเป็นคนใหม่ เราต้องเหลือ แล้วที่สำคัญก็คือ เราต้องเลิกพนันได้นะครับผม โอเค ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ